สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับลูกค้าที่น่ารักของโตออโต้คาร์อีกเจ้าหนึ่งนะครับผม กับช่วงมุมมองซื้อรถ มุมมองรถมือสองโดยนายโตโต้ครับกับช่วงซื้อ100%นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะก็เวลาเจอสาวสวยก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับผมนะครับผม ก็ ต้องขอสวัสดีอีกทีแล้วกันนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ผมโตโต้นะครับ
จ้า
ไม่ทราบว่าโตโต้สัมภาษณ์คุณอะไรอยู่ครับเนี่ยเสียงมาไหมครับ
ทอฟฟี่ค่ะ
คุณทอฟฟี่นะครับ ทอฟฟี่อมอร่อยเลยนะครับผม
<laughs>
<laughs> โอเคล้อเล่นครับผม คุณทอฟฟี่นี่ไม่ทราบว่า ขออนุญาตสัมภาษณ์อีกทีแล้วกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
รู้จักโตโต้คาร์จากสื่อไหนนะครับผม
จากเพื่อนแนะนำมานะคะ
จากปากต่อปากเนอะ
ค่ะ จากปากต่อปากค่ะ
จากปากต่อปากแล้วมาซื้อรถกับเซลล์ชื่ออะไรนะครับ
ซื้อคุณจ๋าค่ะ
เซลล์คุณจ้าจ๋าที่หล่อที่สุดในบริษัทผมนี่เอง
จ้า
ครับผม แล้วคุณผู้หญิงเนี่ยมาซื้อเป็นรถอะไรนะครับ
รถฮอนด้าค่ะ
Honda นะครับโอเคครับผมแต่ เมื่อกี้นี้ข้างหลังเขากระซิบมาว่าไม่ใช่นะเธอ ดีแม็ก
อ๋อค่ะ
ดีแม็กครับดีแม็กคืออันนี้คือนายทุนครับจ่ายอย่างเดียวครับใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับอันนี้เป็น big boss นะครับอันนี้มาเป็นครอบครัวใหญ่ถูกไหมฮะ นะครับผม โอเคครับแล้ว ตอนที่ซื้อเนี่ยผมถามคุณผู้หญิงนะครับ คุณทอฟฟี่ครับว่าคุณผู้หญิง
ค่ะ
ใช้เวลาตัดสินใจในการซื้อนานไหมครับ
ก็ไม่นานนะคะ
มากี่รอบครับ
เพราะ มารอบเดียวค่ะ
รอบเดียวตัดสินใจซื้อเลย
ใช่ค่ะ
ผมถามตรงๆรถมันราคาหลายแสนทำไมถึงตัดสินใจซื้อในรอบเดียวได้ครับ
เพราะว่า ไอ้ดูทุกอย่างอยู่นะคะ ก็เครื่องดี แล้วก็รถสวย แล้วก็ดูหลายๆอย่างองค์ประกอบรวมนะคะ ก็ดูหลายๆรุ่นหลายๆอัน แต่ก็มาถูกใจคันนี้นะคะ
แล้วคุณทอฟฟี่นี่ ถามคุณทอฟฟี่หน่อยว่าก่อนที่จะมาโตออโต้คาร์มีไปดูที่อื่นมาบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่เลยตั้งใจมาดูที่นี่โดยตรงก่อนเลย ถ้าไม่ถูกใจค่อยไปที่อื่นค่ะ
แล้วทำไมถึงเจาะจงมาที่โตล่ะครับ
เพราะจากปากต่อปากนั้นนะคะแล้ว เพื่อนที่แนะนำมาเขาก็แบบมาออกที่นี่เหมือนกัน แต่มาออก 2-3 ปีแล้วก็เลย
อ๋อครับ อ๋อ 2-3 ปีแล้ว
ว่ามาดูที่นี่ก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผม นี่ผมอันนี้แบบบังเอิญกล้องนี่ซูมได้ไหมลองซูมให้เห็นเนี่ย นี่มากันเป็นหมู่คณะนี่ทีมงานตรวจสอบคณะสร้างสรรค์เลยนะครับ 4S นะครับ กล้องกลับมาได้เลยครับผมนะฮะคืออันเนี้ยเลยเดี๋ยวจะงงว่าทำไมคุณทอฟฟี่ คุณเธอถึงจะไม่ค่อยจะรู้เพราะว่ามีทั้งทีมช่างทีมเลยมาตรวจสอบหมดเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าคุณทอฟฟี่นี่คือเหมือนกับเป็นผู้ชำระเงินอย่างเดียวเลยครับผมนะครับผมเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือหลังจากผ่านการตรวจสอบของทีมงานคุณทอฟฟี่แล้วคุณทอฟฟี่ก็มองว่าผ่านทำให้ตัดสินใจซื้อได้ในครั้งเดียวถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามคุณผู้หญิงหน่อยครับ ว่า คุณทอฟฟี่มีอะไรแนะนำให้บริษัทโตไปปรับปรุงเพิ่มเติมครับเพื่อที่ว่าในอนาคตจะให้คุณทอฟฟี่กลับมาซื้อกับโตอีกครับ
อืมก็ทุกอย่างก็ดีหมดเลยนะคะทั้งเรื่องบริการแล้วก็เรื่องรถมีให้เลือกหลายรุ่น
อืมครับผม
จ้ะหลายเกรดหลายราคา แล้ว ทุกอย่างก็คือดีหมดนะคะก็แต่ก็มาวันแรกก็คืออาจจะยุ่งหน่อยเพราะว่าลูกค้าเยอะใช่ไหมคะ
อ๋อโอเค
แต่วันนี้ก็โอเคสบายๆ
สบายสบายวัน
ค่ะ
นั้นมาเต็มหมดทุกโต๊ะ
ใช่ใช่ก็มีแบบล่าช้านิดนึงแค่นั้นเองอย่างอื่นก็ดีหมดค่ะ
อ๋อโอเค โอเคครับผมคือวันนั้นลูกค้า มาวันที่12ทับ12 ใช่ไหมครับโอเค
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ก็คือมาวันทะลักเดือนนะครับผม
ค่ะ
นะครับผมแต่ไม่ใช่เมนนะครับผมเป็นลูกค้าครับ นะครับผมถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ พูดเล่นนะครับ ก็ถ้างั้นเดี๋ยวมาคำถามสุดท้ายเลยดีกว่านะครับวันนี้คุณผู้หญิงจ้องจะขับรถออกอย่างเดียวแล้วครับผมนะครับผมก็คำถามสุดท้ายก็คือ
ค่ะ
ถ้าคุณทอฟฟี่นะครับ ดูว่าเซลล์จ๋านะครับเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือ บริการถูกใจคุณผู้หญิงนั่นเองนะครับผมก็ เดี๋ยวโตโต้จะนับ1 2 3จะรบกวนคุณทอฟฟี่นะครับว่ายกนิ้วไลค์ให้หน่อยและเซลล์จ๋าจะได้สิทธิ์ถ่ายรูปคู่กับคุณทอฟฟี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ากรณีที่คุณทอฟฟี่มองว่า ไม่ผ่านเซลล์จ๋าไม่ผ่านเลย นั่งสวยเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
และเซลล์จ๋าก็จะไม่ได้สิทธิ์ถ่ายรูปคู่กับคุณทอฟฟี่อมอร่อยนะครับ อดอร่อยเลยคุณจ๋านะครับ อันนี้แค่ <laughs> พูดเล่นอีกที นะครับแล้วก็จะไม่ได้สิทธิ์ถ่ายรูปคู่กับทางคุณทอฟฟี่แสนสวยนะครับผมนะครับแล้วก็
จ้า
ทางบริษัทก็จะนำข้อมูลตรงนี้ไปปรับปรุงแก้ไขต่อๆไปนะครับงั้นเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า คุณทอฟฟี่แสนสวยนะครับจะให้คุณจ๋าโตออโต้คาร์เป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจผ่านหรือไม่นะครับผม มาลุ้นกันนะครับผม1ครับผม2ครับ และ3ครับ
ผ่านค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับผม
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ในฐานะเป็นตัวแทนเซลล์จ๋าแล้วก็โตออโต้คาร์นะครับขอขอบคุณคุณทอฟฟี่แสนสวยนะครับขอให้คุณทอฟฟี่และครอบครัวนำรถคันนี้ไปใช้แล้วมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับผมยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวโตออโต้คาร์ขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปคุณผู้หญิงด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ